สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้ก็มีส่งงานลูกค้าหนึ่งใบครับผมลูกค้าก็ถามเขามาว่า จานเข็มรีโมทนะครับจานรีโมทเข็มเนี่ยระบบใหม่นะครับ ระบบใหม่ยังไงมีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตรีวิวไป พร้อมเลยก็แล้วกันครับ อย่างที่ผมเคยลงไปก็คือจะเป็นหนึ่งเลยจะเป็นเซ็นเซอร์ข้างจานเพื่ออะไรครับ เพื่อให้จับแล้ว สามารถเขย่าได้เลยความรวดเร็วครับอย่างจับอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับเขาจะล็อกโดยอัตโนมัติเราก็เขย่าได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเราปล่อยเข็มก็ลงปกติครับ เราปล่อยมือเข็มก็จะลงปกติ เราเขย่าครับผม จับปุ๊บ เขย่า เข็มลงปกติครับผมเราก็กดไปได้ปกติครับผมเห็นไหม นี่ครับตัวนี้ ก็คือระบบเซ็นเซอร์ข้างจานนะไม่ใช่ตัวปุ่มกดด้านข้าง ลูกค้าถามว่าจานจะนิ่มหรือเปล่าไม่นิ่มครับตัวนี้คือเซ็นเซอร์ก็คือเซ็นเซอร์นะครับเอานิ้วนะครับนิ้วสัมผัสนะครับเห็นไหมนิ้วสัมผัสเขาก็จะล็อกโดยอัตโนมัติของเขาเลยครับเห็นไหมพอเราปล่อยปุ๊บเครื่องก็จะปล่อยเข็มก็จะปล่อยลงปกติ ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวที่2จะเป็นระบบ safety ที่เข็ม ไม่ให้เข็ม แทงหก กับแทงเอี่ยวขึ้นพร้อมกันครับ อย่างสมมุติเราจับปุ๊บอย่างเงี้ยครับเราเขย่าอย่างนี้ครับเอาสมมุติเรากดฝั่งหกอย่างเงี้ยครับเราจะกดฝั่งเอี่ยวหรือกดเข็มฝั่งแทงเอี่ยวไม่ได้ครับผม เพื่อ safety ไม่ให้เข็มขึ้นมั่วทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็คือระบบสมมุติเรากดนะครับ ปุ๊บจับปุ๊บเขย่าปั๊บนะครับเอาสมมุติเรากดอีกฝั่งเรากดฝั่งเอี่ยวเงี้ยครับเราจะกดอีกฝั่งหก เข็มจะไม่ทำงาน เพื่อ safety ให้ลูกค้าครับเผื่อมือลูกค้าไปโดนไปอะไรครับผม เข็มลงทั้งหมดแล้วเซตศูนย์ทั้งหมดถึงจะกดทำงานปุ่มอื่นได้อันนี้คือระบบ safety นะ safety ให้ลูกค้าครับเพื่อไม่ให้เข็มขึ้นมาแทงมั่วซั่ว แล้วก็อีกระบบหนึ่งจะเป็น ล็อกเราสามารถกดล็อกในรีโมทได้เลยครับ กดล็อกในรีโมทเห็นไหมครับ เรากดแล้วเราก็วางมือได้เลยครับไม่ต้องไปกดแช่นะไม่ต้องเอามือไปกดแช่ที่รีโมทครับผมกดทีนึงเขาจะล็อกอยู่อย่างนี้ ล็อกจนกว่าเราจะพอใจล็อกจนกว่าเราจะกดอีกทีนึง เขาถึงจะปล่อยนะครับเรากดอีกทีนึงเขาก็จะปล่อยออกปกติครับผม อย่างเรากดล็อกนะครับกดล็อกปุ๊บ ขึ้นมาล็อกแล้วครับเรากดปล่อยนะครับเขาก็จะปล่อยลงปกตินะครับเรากดปล่อย นี่ครับเขาก็จะปล่อยลงปกตินะ ประมาณนี้ครับระบบ ตัวนี้แล้วก็ระบบในเครื่อง ทำ safety ไว้ให้ ถ้าเครื่องมีปัญหาเข็มจะลงไปข้างล่างทั้งหมดนะครับผมเข็มจะไม่โด่ขึ้นข้างบนนี่ก็คือระบบ safety เขาเรียกระบบ set zero ระบบเซตศูนย์ครับผมถ้าเครื่องมีปัญหา เครื่องจะนำเข็มลงไปอยู่ที่ระดับศูนย์ทั้งหมด เอาง่ายๆเลย แล้วก็ลูกค้าก็ถามเข้ามาอีก จับปุ๊บ เขย่าปั๊บลูกค้าถามมาว่า สามารถทำแบบระบบเซ็นเซอร์เป็นรีโมทได้ไหมครับ ได้ครับผมได้หมดนะครับ มือผ่านรีโมทปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ ก็ต่อเมื่อเราจะให้มันทำงานเท่านั้นนะครับมันถึงจะทำงาน <laughs> เอาง่ายๆจับปุ๊บ เขย่าปั๊บนะครับอ้าวเข็มปล่อยนะครับ จับปุ๊บเขย่าปั๊บ นี่ครับนี่ครับประมาณนี้แล้วก็นะครับสมมุติเราจะกดนะครับกดได้เลย ไม่ใช่กดผ่านเซ็นเซอร์ได้เลยครับ ตัวนี้คือผมทำขึ้นมาเป็นตัวอย่าง1ชิ้น1ชิ้นก็คือ1กล่อง1กล่อง จะทำเป็น2กล่อง สามารถผ่าน6ผ่านเอี่ยวอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ ตัวนี้สามารถทำเป็น6เป็นเอี่ยว สามารถเป็นเซ็นเซอร์6เซ็นเซอร์เอี่ยวอย่างนี้ได้หมดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวไหนอีก รีโมทไม่ใช่รีโมทที่ชาร์จสามารถ เป็นหัว USB ชาร์จในรถยนต์ได้ขณะเราขับรถครับผมขณะเราขับรถไปสมมติเราจะไปหน้างานอย่างเงี้ยครับเราก็ไป ชาร์จแบตเพื่อให้แบตเตอรี่เต็ม ในรถยนต์ได้เลยแล้วก็สามารถชาร์จไฟบ้านก็ได้ระหว่างที่เราอยู่ที่บ้านครับผมประมาณนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปสามารถเล่นเม็ดวัดดวงเม็ดอะไรได้หมดครับตัวนี้คือเม็ดวัดดวงนะเม็ดวัดดวงทั้งหมด ตัวไก่กุ้งกุ้งไก่นี่ก็เป็น วัดดวงน้ำเต้าปูปลานี่ครับเล่นน้ำเต้าปูปลาก็ได้นะนี่ครับ ได้หมด นี่ครับจับปุ๊บเขาก็จะล็อกปกติครับผมเราก็จะกดได้เลยกดที่รีโมทได้เลยครับเราจะเอาเสือมากินเอาอะไรมากินได้หมดครับผม ตัวนี้คือเม็ดวัดดวง ตัวนี้ก็เม็ดวัดดวงเหมือนกันครับจะเป็นเม็ดสเก็นเล่นได้หมดจับปุ๊บ เขย่าปั๊บนี่ครับเราก็จะกดเอา6มากินอย่างนี้ก็ได้หมด ลงแบบ slow motion ครับผมประมาณนี้เสียงเข็ม ก็จะไม่ดังไม่อะไรทั้งนั้นแหละครับผม ก็อย่างที่ทำให้ดูแหละครับตัวจาน ก็จะสวยๆประมาณนี้ครับ นี่คือตูดจาน รีโมทเข็ม นี่ครับ ด้านข้าง ไม่มีตรงไหนนิ่มนะครับไม่มีนิ่มไม่มีอะไรนะครับผมตัวนี้คือจะแข็งทั้งใบเลยตัวนี้คือจะแข็งทั้งใบเลยครับผมตัวนี้ ประมาณนี้ครับผมจะแข็งทั้งใบเลยหน้าจานก็ประมาณนี้ครับคือตัวนี้คือผมยังไม่ mark จุดให้ลูกค้าปกติจะ mark จุดแล้วก็มารีวิวลองไม่ mark จุดให้ลูกค้าลองดูครับหน้าจานก็จะสวยๆประมาณนี้เลยตูดก็จะสวยๆใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับจะเป็นระบบใหม่มีระบบ safety ให้ เบอร์โทรก็ 0928900185 ครับผม ตัวนี้เป็นไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ 168 ทักซื้อในเพจก็ได้ ทักในไลน์ก็ได้ครับ นี่ครับ ID ไลน์ 0903535304 ครับ ลืมตรวจแม่เหล็กให้ดูครับผม นี่ครับ แม่เหล็กนะ ตัวนี้คือแม่เหล็ก แม่เหล็ก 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 นี่ครับ เอาเลื่อนช้าๆหน่อยนี่ครับ เลื่อนช้าๆหน่อยนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค